ทุกคนสวยมากค่ะ ตอนนี้ต้อกำลังเดินอยู่ในดงหิมะค่ะ ดงหิมะอย่างสวยงาม ดูสิคะทุกคน สวยสุดๆเลยค่ะ ดูสิคะ พาพี่น้องดู เดิน เดินหิมะสวยๆค่ะ โอ้สวยเหมือนนุ่นเลย เหมือนนุ่นเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ เออ สวยมาก <laughs> เล่นเหมือนเด็ก หาความสนุกใส่ตัวเองแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋า หาความสนุกใส่ตัวเองแป๊บหนึ่ง โอ้อยากให้ทุกคนเห็นค่ะ ไม่หนาวนะคะทุกคนเพราะว่าอากาศตอนนี้ก็บ่แค่ลบลบหนึ่งองศาเนาะค่ะ ลบหนึ่งองศาก็เลยบ่หนาวจ้ะ อากาศดีเล่นหิมะได้สบายสบายเลยนะคะเนี่ย เล่นหิมะได้สบายสบายค่ะแบบว่า อุ้ย ค่ะ สวยงาม ดูค่ะ พาเดินดูหิมะ แล้วต่อก็เล่นไปด้วยค่ะทุกคน <laughs> เล่นไปด้วย <laughs> โอ้โห ไม่มีเพื่อนเล่น ไม่มีเพื่อนเล่นเราก็เล่นไปอย่างเงี้ย เล่นไปคนเดียวแล้วค่ะทุกคนเนาะ อยากให้ เอฟ ซี มาเล่นนำเด้คือสิม่วน คือสิม่วนคักเนาะจ้า โอ้โห ตอนนี้มันคือเมืองอ่า เมืองการ์ตูนไหมจ๊ะพี่น้อง เมืองการ์ตูนนะจ๊ะเนี่ย เราก็คิดว่าเราเป็นการ์ตูนตัวหนึ่งเนาะ <laughs> เราไปในเมืองมหัศจรรย์อย่างเงี้ยโอ้โห สุดยอด มาเล่นหิมะนำต้อนะจ๊ะในช่วงเวลาทำงาน <laughs> นี่คือเวลาทำงานเนาะจ๊ะต้อก็เดินมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง แต่ต้อในเดินมาอ่าจุดตรงนี้คือคือเป็นทางคนเดินช่วงเขายางออกกำลังกายเนาะค่ะ ทุกมื้อทุกวันต้อสิเดินตรงถนนรถวิ่ง แต่วันนี้ต้อเดิน เดินตรงนี้ก็จะเปียกๆหน่อยนะคะ ก็จะเปียกๆหน่อย โอ้ยสวยอะ ค่ะ ตอนนี้ต้อกะสิ พาทุกคนชมแล้วเนาะค่ะ ไปค่ะ ต้อกะสิไปทำงานต่อเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน วันนี้ต้อพาทุกคนเดินเที่ยวรอบๆหมู่บ้านนะคะ ตอนเย็นๆ สี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ เที่ยวรอบๆหมู่บ้านเพราะ ดู หมู่บ้านแถวต้ออยู่ค่ะ เดินออกกำลังกายค่ะ เดินออกกำลังกายตอนนี้ ตามบ้านคนเขาก็จะติดไฟนะคะ ติดไฟแล้วก็ไฟตรงหน้าต่างก็จะเป็นแขวนรูปดาวหรือว่า ตั้งเป็นรูปอ่าเทียนนะคะ ตอนนี้ค่ะ อากาศช่วงนี้ก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่ เย็นเย็นสบายสบาย ถ้าเราเดินออกกำลังกายก็จะสบายพอดีพอดีเลยนะคะ แถวบ้านต้ออยู่จะสงบมากนะคะทุกคน ที่นี่สวีเดน สวีเดนนี่จะพอตกกลางคืนหรือว่าตอนเย็นต่างคนก็ต่างอยู่นะคะ ต่างคนต่างอยู่ หมู่บ้านหรือว่าบ้านช่องเขาจะไม่ค่อยได้ยินเสียงภายนอกเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคนค่ะ รอเมียรอเมีย ตอนนี้เราก็เดินมาแถว lägenhet เนาะจ้ะ lägenhet อ่า อ่า แถวบ้านต้อก็สิเป็นเป็น lägenhet ไม้เนาะค่ะ เป็นเป็นไม้แล้วก็เป็นสองชั้นนะคะ แถบนี้นะคะ ห้องข้างล่างแล้วก็ห้องข้างบน ก็จะมีหนึ่งห้องนอนหรือว่าสองห้องนอนก็ประมาณนี้ห้องหนึ่งก็ประมาณ ห้องหนึ่งนะคะ ประมาณ ห้าพันโครนนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นมีห้องนอนด้วยนะคะ ทุกคน ห้าพันโครนค่ะก็แพงคือกันเนาะจ้ะ ถ้าห้องน้อยๆก็ประมาณ สี่พันเนาะจ้ะห้องห้องบ่มีห้องนอนนะคะ ประมาณสี่พัน ตรงนี้ก็แถว lägenhet ค่ะ แถวแฟลตต้าถ้าตรงนี้ลงไปตรงนี้ก็คืออ่า Vårdcentral Vårdcentral ก็คือโรงพยาบาลนะคะ ศูนย์อนามัยนะคะ ถ้าบ้านเขาก็เรียกว่าศูนย์อนามัย ฝั่งไฟเหลี่ยมแมบแมบทางพูดนะคะ ไกลๆนู่นก็คือฝั่งลูกชายอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตรงนู้นนะคะ ฝั่งโน้นหมู่บ้านของลูกชายที่ไฟอยู่ตรงฝั่งโน้น เรากำลังจะเดินเข้าไปในเมืองตัวเมืองนะคะ ทุกคน เราจะไปกินข้าวกันวันนี้ไม่ใช่กินข้าวค่ะ เราจะไป เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปกินพิซซ่ากันค่ะวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวกันนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าว ก็พาทุกคนเดินเที่ยว ไปกับต้อกับทูมัสไปเรื่อยๆนะคะ เดินออกกำลังกายกันไปด้วยค่ะ ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะสี่โมงห้าโมงเย็นค่ะตอนนี้ สี่โมงกว่าๆค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในเมืองแล้วนะคะ แถบตรงนี้ก็คือ lägenhet ที่ที่ในเมืองจะเป็นตึก ตึกปูนนะคะ ทุกคนจะเป็นตึกปูน นี่ค่ะ ตรงนี้ถ้าไปข้างหน้าก็จะเป็นถนน ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เข้าไปตรงนี้จะเป็นถนนใหญ่ที่ต้อขับรถวิ่งผ่านตลอดนะคะ ตรงนี้ก็คือ แฟลต แฟลตในเมืองค่ะ ถ้าแฟลตในเมืองตรงนี้ก็ก็อย่า มีหลายชั้นหน่อยอยู่ประมาณสามชั้นนะคะ แล้วก็ จะเป็นปูนนะคะ เป็นปูนเป็นอิฐ ตรงนั้นค่ะก็จะเป็นในเมืองค่ะ ก็ก็จะพาชม ก็สวยนะคะ ทุกคนก็ไม่ค่อยได้เห็นในในมุมตรงนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้อไม่ค่อยได้เดินออกกำลังกายแล้วก็ไม่ได้พามาดูเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากต้อก็จะนั่งรถรถนั่งรถผ่าน นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตึกตึกจะเป็นตึกโบราณหลาย หลายสิบปีนะคะ เป็นหลายสิบปีมาก ถ้าต้อถามแฟนต้อก็จะ น่าจะเยอะเหมือนกันก็จะเป็นร้อยปีนะคะ ตึกพวกนี้เขาเขานานมาก แต่เขาก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ เขาปรับปรุงไปเรื่อยๆ เขาจะไม่รื้อถอนนะคะ เขาจะไม่รื้อถอน แต่เขาจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือ lägenhet ในเมืองนะคะ เราจะเดินไปข้างหน้า กันอีก ดูความสวยงามของ หมู่บ้านและก็เมืองเล็กๆที่ต้ออยู่นะคะ เมืองชนบทที่ต้ออยู่ค่ะ ตรงนี้คือจุดในเมืองที่ต้อขับรถผ่านประจำนะคะ ตรงนี้ เราก็จะมาทะลุตรงนี้ค่ะ เดินมาตรงนี้นะคะ ตึกแถวนี้จะเป็นตึกเก่า นานหลายเป็นร้อยปีนะคะ ตึกเก่าตรงนี้นะคะ ตึกเมืองสวีเดนนะคะ หมู่บ้านทุกหมู่บ้านทุกหลังคาส่วนมากจะเป็นอของเก่าแก่ตึกที่เก่าแก่เป็นเหมือนบ้านโบราณนะคะ เป็นบ้านโบราณค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นทรงโบราณบ้านโบราณทั้งนั้นค่ะ แถบนี้ค่ะ และของพวกนี้นะคะ ของพวกนี้ถ้าเขาปิดร้านเขาก็จะเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะเอาไว้อย่างนี้เลย เขาจะตั้งโชว์ขายอยู่ข้างนอกนอกร้านค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีหายนะคะ เพราะที่นี่เขาจะ เขาจะเป็นแบบว่าไม่มีใครขโมยเอาของอะไรนะคะ เขาก็จะผ้าคลุมไว้เฉยๆ ปิดร้านแล้วก็จะคลุมไว้เฉยๆ นี่ก็คือห้องจิปาถะ ที่บ้านร้านจิปาถะ ขายกับของจิปาถะนะคะ ปรับตกแต่งบ้านกระจอกกระแจ๊กจังซี่นะนะพี่น้อง สวยๆงามๆค่ะ พาทุกคนเดินเที่ยวเมืองโอระแยง นะคะ ฝั่งตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายกูดิสนะคะ ร้านขายกูดิส ตรงนี้ค่ะ จะเป็นร้านขายกูดิส บ้านตรงนี้สวยมากค่ะทุกคน มิเกะกลับมาแท้สิกลัก
Ja,
ฮู
ett av de äldsta husen.
ฮะ
Ja, det är ett av de äldsta husen.
ฮูแหล่งฮูมิ
Jag vet, det är
อุ้งกาแฟ
hundra år kanske.
หุ่นราโอ ประมาณร้อยปีนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน ข้างล่างเขาก็จะขายพวกนาฬิกาขายของจิปาถะเหมือนกันค่ะ แต่ตรงนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟ กาแฟที่ชื่อดังในเมืองที่ต้ออยู่นะคะ ร้านบอมคอฟเฟ่นะคะ นี่ค่ะ ร้านบอมคอฟเฟ่ ถ้าใครมาแล้วไม่มากินกาแฟตรงนี้ไม่มากินโถตาอาเค้กร้านนี้ จะเสียใจแสดงว่ามาไม่ถึงที่เมืองที่ต้ออยู่นะคะ แสดงว่าไม่มาไม่ถึงนะคะ ถ้าไม่มากินดื่มกาแฟแล้วก็กินกาแฟกินเค้กร้านนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นช็อปร้านครุปนะคะ ข้างหน้าก็คือพิซซ่าที่เรามากินประจำ และตรงนี้ต้นคริสต์มาสใหญ่ค่ะ ไปค่ะ เข้าไปข้างในกันทีนี้ ไปสั่งกินว่าเราจะกินอะไรกันเอ่ย เราจะกินอะไรกันเอ่ย แล้วก็ไปดูนะคะ วันนี้ค่ะ ตามต้อมากับสามีมานะคะ แล้วล่ะค่ะ
Jaha, han rapporterar vad var det?
ตอนนี้เรากำลังอยู่ร้านพิซซ่านะคะทุกคน
Jo då, det är han.
สามีต้อก็กำลังสั่งพิซซ่าแล้วก็จ่ายตังค์อยู่นะคะ เข้ามาถึงข้างในแล้วค่ะ
Det måste vara ute. Det är kallt och det är blött och det är besvärligt.
ตอนนี้ก็นั่งรออาหารอยู่นะคะทุกคน นั่งรอกินข้าวค่ะ หิวเลิกงานมากันเลย หิวข้าวบ่มีอารมณ์เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะมื้อนี้มากินพิซซ่าแทนเนาะค่ะ วันนี้เหนื่อยกับการทำงานมากก็เลยต้องมานั่งกินพิซซ่าค่ะวันนี้ค่ะ ขณะที่นั่งรอกินพิซซ่าอยู่คุณสามีก็เล่นแต่โทรศัพท์ Vad gör du min man?
Ja, jag skriver till Nathaniel.
อ่าฮะโอเค บรรยากาศรอบๆนะคะ ค่ะนี่มาแล้วค่ะอาหารของต้อนะคะ นี่คือเคบับถ่านเล็กนะคะ หน้าตาของเคบับถ่านเล็กก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า จะมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็จะมี เนื้อนะคะ แล้วก็จะมีสลัดข้างๆค่ะ ส่วนตัวนี้ของสามีนะคะ คืออะไรคะที่รัก
Och ett hjärta.
ฮะ
Ett hjärta har de.
เยตตะหัว
Mm, ett hjärta, ja.
เอ่อหัวใจ นี่ค่ะรูปทรงหัวใจค่ะ ก็อาหารของเรามาแล้วนะคะ เชิญค่ะ Varsågod
Mm. Har du gött, älskling?
อืม
Mm.
ไม่ใช่กด อืม
Kebab.
เคบับถ่านเล็ก
Mm.
อาหารที่ขึ้นชื่อของสวีเดน